หมาแมวโดนทิ้งนับหมื่นตัวค่ะ จับตากันนะคะ ปัญหาปากท้องของอังกฤษที่หนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะคะ ถึงขั้นว่ามีรายงานบอกว่าชาวอังกฤษตอนนี้นะคะ เอาน้องหมาน้องแมวที่เลี้ยงเอาไว้ เอาสัตว์เลี้ยงของตนเองมาปล่อยทิ้งข้างทางกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าไม่มีกำลังเลี้ยงดูไหวแล้วนะคะ รวมถึงไม่มีเงินที่จะจ่ายค่ารักษาด้วยค่ะ และคาดว่าจะมีหมาแมวนะคะ โดนทิ้งหนักยิ่งขึ้นไปอีก หลังจากภาษีทรัมป์กระทบหนักในประเทศค่ะ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ปัญหาเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะ แต่ว่าไม่ได้กระทบแค่ผู้คนแล้วนะคะ ยังลุกลามบานปลายไปถึงสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงค่ะ และข่าวนี้อาจทำให้คนที่รักสัตว์ต้องใจสลายเลยนะคะ เพราะว่าคนรักสัตว์ส่วนใหญ่เนี่ยเรามักจะบอกเลยนะคะ คนที่เป็นทาสหมาทาสแมวเนี่ยเพื่อทาสแล้วเรายอมอด แต่ว่าไม่ใช่สำหรับเจ้าของสัตว์เลี้ยงทุกคนบนโลกที่คิดเช่นนั้นค่ะหลายคนบอกว่าขอเลือกปากท้องของตัวเองไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดสินใจปล่อยสัตว์เลี้ยงตามยถากรรมค่ะ ข้อมูลล่าสุดนะคะจากรายงานของ เอ เอฟ พี ค่ะ ระบุว่าตอนนี้ผู้คนในสหราชอาณาจักร โดยเฉพาะในลอนดอนนะคะ ต่างพากันเอาสัตว์เลี้ยงที่เคยมีอยู่ เอามาปล่อยทิ้งกันมากขึ้นค่ะ เพราะว่าเลี้ยงดูไม่ไหวนะคะ จากปัญหาการเงินจากสภาพเศรษฐกิจ พนักงานของสถานสงเคราะห์สัตว์ในลอนดอนเปิดเผยนะคะ บอกว่าพวกเขาเริ่มพบเห็นการทิ้งสัตว์เลี้ยงในรูปแบบที่น่าเป็นห่วงมากขึ้นค่ะ อย่างเช่นไปเจอลูกแมวถูกทิ้งในกล่อง หรือว่านกแก้วนะคะ โดนทิ้งอยู่นอกบ้าน ซึ่งการทิ้งสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญค่ะ เนื่องจากค่าครองชีพที่สูง ทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงนะคะ ต้องยอมตัดใจทิ้งสัตว์เลี้ยงของตนเอง เพราะว่าไม่สามารถดูแลได้อีกต่อไปแล้วค่ะข้อมูลจากศูนย์พักพิงสัตว์เมฮิล ซึ่งตั้งอยู่ในเคนซันกรีน ทางตะวันตกของลอนดอนค่ะ เปิดเผยนะคะบอกว่าปีที่ผ่านมาเพียงแค่ปีเดียวนะคะ ทางศูนย์นั้นต้องรับสัตว์เข้ามาดูแลแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ตัวค่ะ แถมสัตว์เลี้ยงที่ไปเจอนะคะ สภาพค่อนข้างจะแย่ค่ะ แต่ละตัวสุขภาพไม่ดีนัก หลายกรณีก็เกิดจากการที่เจ้าของนะคะ อาจจะเอาไปรักษาพยาบาลไม่ไหวแล้ว เพราะว่าสู้กับค่าใช้จ่ายไม่ได้ ไม่มีเงินเพียงพอค่ะ แถมแนวโน้มการทอดทิ้งสัตว์เลี้ยงในสหราชอาณาจักรนั้นก็เริ่มเห็นชัดมากขึ้นด้วยนะคะ ในช่วงหลังโควิด สิบเก้า ที่วิกฤตค่าครองชีพเริ่มต้นขึ้นค่ะ ทำให้เจ้าของสัตว์เลี้ยงบางคนนะคะ ต้องเลือกระหว่างเลี้ยงตัวเอง หรือว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยง จึงส่งผลทำให้ประเทศอังกฤษนะคะ มีสัตว์เลี้ยงหลายหมื่นตัวโดนทอดทิ้งค่ะ รายงานจาก อาร์ เอส พี ซี เอ ค่ะ เป็นองค์กรสวัสดิภาพสัตว์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะคะ เปิดเผยบอกว่าช่วงไม่กี่เดือนมานี้ของปีนี้พบรายงานแล้วนะคะว่ามีการล่าทิ้งสัตว์มากกว่า ห้าพันเจ็ดร้อย กรณี เพิ่มขึ้นมามากถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วค่ะ และขณะที่ตัวเลขของปีที่แล้วนะคะ ก็มีรายงานกรณีสัตว์โดนทิ้งประมาณ สองหมื่นสองพันห้าร้อย กรณี เพิ่มขึ้นมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ แต่เมื่อเราย้อนกลับไปนะคะ ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ในสหราชอาณาจักร มีข้อมูลนะคะว่าผู้คนนั้นหันมาเลี้ยงสัตว์กันมากขึ้น เนื่องจากต้องติดอยู่แต่ในบ้านค่ะ แต่ว่าพอสถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติไปแล้วนี่สิคะ หลายคนเริ่มที่จะเลิกเลี้ยงสัตว์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเจอกับปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้นค่ะ แต่ที่สำคัญนะคะที่น่าห่วงมากกว่านี้ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะ หลังจากที่นโยบายของประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ โดนัลด์ทรัมป์เริ่มเห็นผลโดยเฉพาะเรื่องของภาษีทรัมป์คาดว่าจะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ ทั้งน้องหมาน้องแมวในอังกฤษนั้นโดนทิ้งมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะสำนักข่าว บี บี ซี ค่ะ รายงานบอกว่าศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงในอังกฤษนั้นออกมาเตือน แล้วก็เป็นห่วงนะคะ บอกว่าจะมีหมาแมวถูกทิ้งครั้งใหญ่จากแรงกดดันทางการเงินค่ะ ซึ่งมาจากผลกระทบของภาษีการค้าจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ข้อมูลจากทาง Woodland Animal Sanctuary ในโฮมวูด แลงคาเชียร์เปิดเผยนะคะ บอกว่าปัญหาค่าครองชีพทำให้คนทิ้งสัตว์เลี้ยงมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างเช่นช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมานะคะ มีคนทิ้งสัตว์มากขึ้น ทำให้ที่พักพิงของศูนย์นั้นเต็มหมดแล้วตั้งแต่เดือนมีนาคมค่ะ ทางศูนย์ดูแลสัตว์ระบุนะคะว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสัตว์ที่ช่วยเหลือมาต่างก็โดนทิ้งขว้างค่ะ เจ้าของไม่สามารถจ่ายค่าเลี้ยงดูพวกมันได้อีกต่อไปแล้ว หรือแม้กระทั่งเจ้าของเองก็อาจเผชิญกับการถูกไล่ออกมาจากบ้านด้วยซ้ำไป แต่ปัญหาสำคัญก็คือหลังจากนี้ค่ะจะเป็นอย่างไรต่อไปอีกนะคะ เพราะว่าสถานการณ์นั้นถือว่าไม่ดีขึ้นมาเลย โดยเฉพาะสงครามการค้า การเดินหน้าใช้ภาษีศุลกากรของทรัมป์ที่สร้างผลกระทบในวงกว้างมากขึ้นต่อสหราชอาณาจักร ทั้งอัตราดอกเบี้ย แล้วก็ราคาขายปลีกสินค้าต่างๆด้วย วิกกี้ แบล็กเบิร์น ผู้ดูแลแล้วก็อาสาสมัครนะคะ จากมูลนิธิ Woodlands ค่ะ บอกว่านี่ถือเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ ทางศูนย์นั้นไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยค่ะสมัยก่อนปกติแล้วนะคะ เวลาเจอแมวที่โดนทิ้ง ถ้าหากมาจากเรื่องการเงิน อย่างมากก็แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวจากทั้งหมด สิบ ตัวที่เจอ แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะ กลายเป็นว่าแมวทุกตัวที่โดนทิ้งมาจากปัญหาการเงินของเจ้าของทั้งหมดเลยค่ะ ทำให้ศูนย์พักพิงเองก็ลำบากนะคะ ไม่สามารถช่วยเหลือสัตว์ได้ทุกตัวที่มีปัญหาอีกต่อไปค่ะอย่างไรก็ตามค่ะ มีรายงานว่าณตอนนี้นะคะ อังกฤษเองก็มีองค์กรการกุศลที่เปิดตัวธนาคารอาหารสัตว์เลี้ยงค่ะ เอาไว้ช่วยเหลือเจ้าของสัตว์เลี้ยงนะคะ ที่มีปัญหาทางการเงิน แล้วก็ทำงานค่ะ เพื่อรณรงค์ แล้วก็สร้างการตระหนักถึงความสำคัญของการทำหมันในสัตว์อีกด้วยค่ะ ปากท้องหมาแมว ปากท้องสัตว์เลี้ยงนั้นสำคัญค่ะ แต่ว่าคนอังกฤษเองก็อาจจะอดตายได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะ เศรษฐกิจนั้นยังคงย่ำแย่อย่างหนัก ล่าสุดนายกของอังกฤษเองถึงขั้นออกมายอมรับเลยนะคะ ว่าตอนนี้อังกฤษอยู่ในยุคแห่งความไม่มั่นคงค่ะ และเศรษฐกิจเองก็อาจจะไม่ฟื้นตัวขึ้นมาได้นะคะ ท่ามกลางนโยบายของทรัมป์ สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานเรื่องนี้ค่ะ บอกว่าเคียร์ สตาร์เมอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษนะคะ ได้ออกมาแสดงความกังวลว่าเศรษฐกิจนั้นอาจจะไม่ฟื้นตัว เพราะว่านโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ ซึ่งส่งผลกระทบนะคะต่อตลาดโลกและสหราชอาณาจักรอย่างมีนัยสำคัญค่ะ ความผันผวนของตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ส่งผลกระทบต่อสหราชอาณาจักรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวที่รับผลกระทบอย่างหนักค่ะ แล้วก็อาจจะมามีผลกระทบนะคะ ต่อแผนการใช้จ่ายของรัฐบาลด้วย นายกอังกฤษได้กล่าวสุนทรพจน์นะคะ เตือนถึงยุคแห่งความไม่มั่นคงค่ะ ที่สหราชอาณาจักรแล้วก็โลกนั้นกำลังเผชิญอยู่ ซึ่งมีการเน้นย้ำนะคะ ถึงความจำเป็นในการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รัฐบาลบอกว่ากำลังเร่งพิจารณามาตรการต่างๆ เพื่อมาปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ พยายามที่จะรักษาข้อตกลงทางการค้ากับพันธมิตร พร้อมให้คำมั่นค่ะ บอกว่าจะดำเนินมาตรการเชิงรุก เพื่อมารับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ ยุคแห่งทรัมป์ค่ะ ยุคแห่งความไม่มั่นคงนะคะ และชัดเจนแล้วค่ะว่าภาษีของทรัมป์นั้นไม่ได้กระทบเพียงแค่ชีวิตของผู้คนนะคะ แต่ว่าลุกลามบานปลายไปถึงชีวิตของสัตว์เลี้ยง ชีวิตของน้องหมาน้องแมวด้วยซ้ำไปนะคะ และสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่อังกฤษค่ะ แต่ว่าเกิดขึ้นทั่วโลก รวมถึงไทยเราเองก็เช่นกันค่ะ ต้องตั้งรับเตรียมพร้อมให้ดี โดยเฉพาะเรื่องของการเงินค่ะ แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ ถ้าหากเราจำเป็นหรือว่าเดือดร้อนเรื่องเงิน เราจะตัดสินใจอย่างไรสำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีอยู่ณวันนี้ค่ะ